ในขณะที่กระแสจักรยานกำลังมาแรงนะครับ หลายท่านคงจะถามถึงที่จอดจักรยานปลอดภัย ทางขี่ที่เรียบและเป็นสัดส่วน หรือไม่ก็สิทธิของจักรยานบนท้องถนน แต่สำหรับผู้ใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน คงอาจไม่ได้พูดถึงปัญหาเหล่านี้ เพราะหากรอสิ่งอำนวยความสะดวกคงไม่มีทางได้ขี่กันพอดี เราเบรกเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักผู้ที่มีบทบาทต่อการใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน นั่นคือผู้ประกอบการอุตสาหกรรมจักรยานขนาดเล็กถึงขนาดกลางของไทย ในขณะที่ราคาทองพุ่งสูงไปอย่างเท่าทวีคูณ ทำไมราคาจักรยานไทยจึงดูจะคงที่ เชิญพบกับเจ้าของโรงงานผลิตจักรยานเจ้าแรกของไทย ว่า 50 กว่าปีที่ผ่านมาเขาได้พบอุปสรรคอะไรบ้าง และมีการปรับกลยุทธ์ในการอยู่รอดได้อย่างไร เชิญรับชมครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรมไทยวันนี้ผมอยู่กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไทยนะครับ คุณสมเกียรติสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้เฮียเล่าถึงความเป็นมาของ โรงงานว่ามีความเป็นมายังไงบ้าง แล้วมีอุปสรรคยังไงบ้างครับผม
จริงๆผมเป็นโรงงานผลิตจักรยานแห่งแรกในประเทศไทยครับ
ครับ
แต่เนื่องจากเราเป็นแค่อุตสาหกรรมครอบครัวเท่านั้นก็ได้ไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรแต่ก็ อยู่เบื้องหลังของ โรงงานใหญ่ๆอย่างเช่นเทอร์โบแล้วก็เฟสสัน
ครับ
เราเคยเชื่อมตัวถังให้เขา
มากี่ปีแล้วครับผ่านมา
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว
ครับผม
เห็นว่าโรงงานดั้งเดิมจากต้นตระกูลก็เห็นทำมา50 กว่าปีแล้ว อันนั้นเป็นมาอย่างไง
52 ปีเท่าอายุผม
เท่า <laughs> ก็คือ
ครับ
ตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อใช่ไหมครับ
ตั้งแต่คุณพ่อครับแล้วก็รถซาเล้งที่เป็นรถขายไอติมป๊อปรถอะไรเนี่ยครับก็เราเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ผลิตอยู่
ที่ผลิต
ครับ
สีแดงนั่นนะ
ใช่ครับซาเล้งสีแดงครับผม
ที่ผลิตแสดง มาดูแล10 กว่าปีเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ จริงๆแล้วเราพยายามทำจักรยานให้มีคุณภาพ
ครับ
ให้ได้ แต่มันมีปัจจัยหลายอย่างในเรื่องของการตลาดก็คือ ลูกค้ากดราคา
ครับ
แล้วก็สินค้าจากต่างประเทศถูกกว่า เรารวมถึงค่าแรง ซึ่ง เราโรงงาน ระดับล่างระดับกลางอย่างพวกผมเนี่ย
ครับ
จะทราบดีว่าลูกค้าจะเอาวอลลุ่มมากดเรา โรงงานด้วยกันก็ทำอะไรไม่ได้ก็นอกจากต้องลดสเปคแป๊บลดสเปคทุกอย่างให้ได้
แล้วมีความคิดเห็นยังไงที่ราคาทองเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณแต่ราคาจักรยานยังเหมือนกับอยู่ปกติอย่างนี้จักรยานก็เท่ากับว่าต้องกดคุณภาพลงเพื่อให้ราคายังอยู่ ใกล้เคียงเดิม
มัน ใช่ครับมัน ไม่มีโอกาสที่จะขึ้นมาได้มากเพราะเนื่องจากว่าพอจะ พอจะขึ้นราคา
ครับ
มันก็จะสู่ยุคเข้าพรรษาหน้าฝนของก็ขายไม่ได้พอของขายไม่ได้ แต่ละโรงงานก็ต้องเอาตัวรอดด้วยการลดราคาอีก
ครับ
มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับพอหน้าขายดีปุ๊บอย่างช่วงปลายปี ปีใหม่วันเด็กสงกรานต์ตรุษจีนของพอจะขึ้นขายได้ปุ๊บราคาพอขึ้นมาได้ปุ๊บจะเข้าพรรษาหน้าฝนก็ลงมาอีกไม่มีวันโตขึ้นมา
และสมาคมส่งเสริมจักรยานช่วยอะไรได้บ้างครับ
สมาคมส่งเสริมจักรยานผมเคยทำงานอยู่ในนั้นเกือบ10 ปีครับ ก็ ตัวผมเองเป็นตัวต้นที่พยายามรณรงค์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มีการ ขี่จักรยานให้มีเรื่องเน้นเรื่องคุณภาพขอทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่หมายถึงว่าจักรยาน ที่ใช้ในบ้านจักรยานที่ใช้ในบ้าน
ใช่ครับจักรยานที่ผลิตในประเทศไทยครับ
ครับผม
ผมเป็นต้นเรื่องที่ขอเชิญทุกโรงงานมานั่งคุยเรื่องคุณภาพโดยไม่ได้ผ่านสมาคมแล้วก็ขอให้สมาคมทำที่สุดคุยแล้วพอออกไปแล้วไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุย ก็ยังคงไปขายราคาที่ตัวเองอยากจะขาย
ถ้าพูดกันแบบกระซิบก็เหมือนกับว่า
ให้
สมาคมก็เหมือนโต๊ะกาแฟโต๊ะหนึ่งที่เอาไว้คุยกันเฉยๆ
ใช่
ครับแล้วก็ชื่อเขาคือสมาคมส่งเสริมจักรยาน แต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเพื่อจักรยานเลย
ก็เป็นการค้าของใครของมันอยู่ดี
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้ว
อุปสรรคอุตสาหกรรมจักรยานไทย เท่าที่ผ่านมาจากประสบการณ์ของคุณสมเกียรติเองคิดว่าอุปสรรคหลักๆคืออะไรครับ
จริงๆผมอยากขอภาครัฐนะครับ อย่างเช่นมอก.
ครับ
มีออกกฎหมายชัดเจนว่า เฟรมจักรยานหรืออะไรทุกชิ้นส่วนที่จะขายผลิตในประเทศไทย หรือนำเข้ามาเนี่ย จะต้องมีคุณภาพมาตรฐานตามกำหนดของมอก.และอยากให้ทางมอก.ออกสติกเกอร์รับรองคุณภาพให้กับ โรงงานนั้นๆที่ผลิตของที่มีคุณภาพจริงออกมา ก็พยายามเคยคุยในสมาคมส่งเสริมจักรยานครับแต่ที่สุดไม่มีการผลักดันเรื่องพวกนี้เลยเราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่เดินหน้าทำ แต่เมื่อ30 ปีที่แล้วเคยทำผมเคยเห็นหนังสือของสมาคมส่งเสริมจักรยานมีทำมาตรฐานเอาไว้ทั้งหมด
ครับ
แต่มันล้าสมัยไปหมดแล้วครับทุกอย่างมันเปลี่ยนมาเป็นปัจจุบัน แต่ก็ไม่มีการอัปเดตใดๆเกิดขึ้นอีก
แล้วทำยังไงอุตสาหกรรมไทยเนี่ยมันถึงจักรยาน เกี่ยวกับอุตสาหกรรมจักรยานไทยถึงจะอยู่รอดในความคิดเห็นของเฮียเอง
ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวใครตัวมัน ในเรื่องของอย่างผมนะครับผมก็พยายามทำจักรยานเพื่องานการบริจาคใครที่จะมาซื้อจักรยานผมเพื่อการบริจาคผมจะรับประกันสินค้าของผมทุกอย่างมีปัญหาตีกลับมาหรือมีปัญหาแจ้งผมผมจะแก้ไขให้ผมจะเปลี่ยนของให้ เอาตัวเองดีกว่า
ครับ
ครับส่วนคนอื่นจะไปขอร้องว่าเอ้ยคุณช่วยทำให้ดีเหมือนผมหรือผมจะทำให้ดีเหมือนคุณผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะไปขอร้องให้เขาเหมือนเรา
ก็คือต่อให้มีสมาคมกี่สมาคมก็ตาม
ครับ
ที่ทำเกี่ยวกับการส่งเสริมจักรยานอุตสาหกรรมจักรยานไทย
ครับ
ก็จะไม่มีผลถ้าหากว่าตัวโรงงานเองแต่ละโรงงานไม่พยายามพัฒนา
ใช่ครับใช่
คุณภาพของจักรยานตัวเอง
ใช่ครับ
และตอนนี้ในด้านคุณภาพของโรงงานของคุณสมเกียรติเองเนี่ยพัฒนายังไงบ้างครับมีมาตรฐานยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเราไม่กล้าคุยว่ามาตรฐานเราดีนะครับ
ครับ
แต่เรากล้าพูดว่าในเรื่องของ service ในเรื่องของสินค้าแต่ละตัวที่ออกจากเราไปเนี่ยรวมถึงทีมงานเราที่จะต้องติดตั้งแล้วก็ส่งมอบของเนี่ย เราเน้นมากๆในเรื่องของต้องให้สินค้าถึงมือผู้ใช้คุณภาพดีจริงๆและให้อยู่ให้ได้นาน เราเน้นตัวเราที่ตรงนี้เป็นหลัก ก็ สงสารคนที่ไปซื้อจักรยานในห้างจากใจครับเพราะว่าผมไปลอง สัมผัสเอามาลองเข็นดู เบรกไม่อยู่เยอะแยะเลยครับเบรกหลังได้แต่เบรกหน้านี่ยัง ก้ามเบรกไม่ถึงวงล้อยังห่างอยู่ครึ่งเซนครึ่งเซนทั้งสองข้างเบรก
นั่นมาจากอะไรครับ
ผมเชื่อว่ามาจากการประกอบที่ไม่ได้ใส่ใจใน volume เยอะๆ พนักงานเหมาเพื่อให้ได้ volume เยอะๆแล้วก็เถ้าแก่ต้องการเหมาเพื่อให้ได้ของออกมาเร็วๆการเดินทางขนส่งขึ้นรถ10 ล้อลำเลียงส่งทั่วประเทศการกระแทกการกระเทือนทุกอย่าง รถบอบช้ำแน่นอนครับ
มีความเป็นไปได้ไหมว่า ยกตัวอย่างเช่นห้างหรือแต่ละที่เนี่ยจะมีการกระจายเหมือนกับกระจายรายได้ว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นโรงงานเดียวเพื่อลดการขนส่งเดินทางไกลหรือว่า ทางธุรกิจแล้วเป็นไปไม่ได้
ทำธุรกิจเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับห้างจริงๆเมื่อ15 ปีที่แล้วผมเคยทำส่งลูกค้าและ ลูกค้าส่งเข้าห้าง แต่ปรากฏที่สุดแล้วผมถูกตีกลับตัวถังสินค้าของผมถูกตีกลับมาหมดเลย เนื่องจากห้างโยนพนักงานโยนจักรยานเป็นสินค้าหนัก
ครับ
นะครับโยนเพราะฉะนั้นขาดความรับผิดชอบในเรื่องของการระมัดระวัง แต่สินค้าที่จากผมส่งถึงมือผู้ใช้หรือผู้ซื้อ ผมทนุถนอมทุกๆขั้นตอนเลยครับผมใส่ใจหมดผมเอาลูกน้องมาอบรมทุกอย่างว่าคุณต้องรักสินค้าของตัวเราแล้วก็ต้องส่งมอบสิ่งที่ดีให้ลูกค้าเพราะถ้าคุณทำให้เขาไม่ดีไม่มีออเดอร์มาคุณก็ไม่มีงานทำ ต้องปลูกจิตสำนึกเขาลงไปด้วย
เห็นว่าถ้าเกิดว่ามีโครงการ CSR จากบริษัทหรือว่าหน่วยงานภาครัฐต่างๆเฮียมีมาตรฐานยังไงที่ให้ดูว่าดีกว่าที่อื่น
ครับ CSR ซึ่ง ผมผ่านมาตรฐานของ DTAC
ครับ
แล้วก็ AP Thailand เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมีการตรวจสอบมีการ เอาสินค้าไปก็ตรวจสอบและเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบโรงงานเรา
หมายถึงทางเจ้าหน้าที่ของ DTAC
ครับ
ส่งคนมาตรวจสอบโรงงานขั้นตอนการผลิตเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับมาขอดูถ่ายรูปทุกอย่างไปประเมินผลทุกอย่างหมดเลย ปัจจุบันนี้ก็ได้รับโรงงานเราได้รับเกียรติจากคุณวิบูลย์ลีรัตนขจรครับเจ้าของครอบครัวข่าวสามครับ ให้โรงงานผมเป็นผู้ดูแลโครงการจักรยานของครอบครัวข่าวสามทั้งหมดเลย
ก็ถือว่า อุตสาหกรรมจักรยาน ของไทยเราก็เริ่มจะไม่ซบเซาแล้ว
ครับถ้าทุกคนให้ความร่วมมือและทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจทำแบบที่ผมทำนะครับ
ครับ
สิ่งที่ผมจำเป็นที่จะต้องทำสินค้าออกมาให้ดีหรือประชาสัมพันธ์ตัวเองแล้วก็ให้ผู้ใช้ได้ใช้ของดีๆเนี่ย
นี่เราพูดรวมๆไม่เฉพาะโรงงานของคุณสมเกียรติอย่างเดียวหมายถึงโรงงานอื่นๆ
ใช่ ครับ
ก็ต้องควรทำมาตรฐานให้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่จิตสำนึกผมไงผมเป็นโรงงานจักรยานแห่งแรกในประเทศไทย ผมก็ต้องทำของของผมให้ดีที่สุดเหมือนกันมันก็จะเสียชื่อตัวเราเองด้วยครับ
ครับ
ครับ
ก็คือเริ่มจากโรงงานของตัวเองเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับครับ
และในด้านภาษีจักรยานที่ใช้ในชีวิตประจำวันหรือที่เราเรียกกันว่าจักรยานแม่บ้านนะครับ
ครับ
มีผลมากน้อยแค่ไหนครับเกี่ยวกับภาษี
ตัวนี้ไม่มีผลกับทางเรื่องภาษีครับ
ก็คือนำเข้าบางส่วนเป็นอุปกรณ์
ใช่ครับ
ครับ
อย่างผมเป็นโรงงานผลิตตัวถังตะเกียบบังโซ่บังโคลนอยู่แล้ว ผมก็จะนำเข้าสินค้าที่ผมไม่มี
ครับ
หรือว่าสินค้าที่คุณภาพดีแต่ถูกกว่าที่โรงงานในเมืองไทยผลิต อย่างวงล้อจานโซ่อะไรเงี้ยครับเราจะนำเข้ามาแล้วมาประกอบใช้ของเราเอง
อย่างนี้ทุกวัน โรงงานที่ของเฮียที่ผลิตเนี่ยมีหน่วยงานภาครัฐมาตรวจสอบเรื่องมาตรฐานอะไรไหมครับหรือว่ายัง
ยังไม่เคยมี
ไม่เคยมีก็คือเราผลิตยังไงแล้วก็นำออกสู่ตลาดอย่างนั้นอยู่ที่ว่า
ไม่เคยมี
เราต้องการมาตรฐานแค่ไหน
ครับ
ถูกไหมครับอยู่ที่ว่าจิตสำนึกของแต่ละโรงงาน
คือผม ใช่ผมใช้มาตรฐานจากที่ผมไปไต้หวันบ่อยมากแล้วก็เมืองจีน แล้วก็ดูจากสเปคดออิ่งที่เขาทำส่งนอก แล้วก็ดูว่าเขาใช้ท่อแป๊บเนี่ยหนาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็มาเอาประยุกต์กลับมาใช้ในบ้านเรา
ครับ
เพื่อให้คนได้ใช้ของที่ มีคุณภาพครับ
วงการจักรยานมีกระแสที่กำลังมาแรงมากๆหลายๆคนนำเข้าจักรยานทั้งคัน
ครับ
ทำไมของคุณสมเกียรติไม่นำเข้าเป็นทั้งคันเลยครับทำไมถึงนำเข้าเป็นชิ้นส่วน
ตอนนี้กำลังวางแผนครับผมไม่นานเกินรอก็จะมีนำจักรยานนำเข้ามาทั้งคันเพื่อมาขาย
ครับ
ให้ควบคู่ไปกับสภาพ สังคมแล้วก็ ความต้องการของคนที่กำลังนิยมขี่จักรยานสวยๆแล้วก็จักรยานที่มีคุณภาพ ทุกๆคันที่เราส่งมอบไปให้กับ CSR หรือลูกค้าที่ติดต่อเรามาและพึงพอใจในคำพูดของผมแค่ว่า ก่อนเซ็นรับจักรยานผมทุกคัน ขอให้ตรวจด้วยถ้าคันไหนไม่ผ่านไม่ต้องเซ็นรับของผมทั้งล็อตให้ตีของผมกลับมาได้เลย วัสดุชิ้นไหนเสียแตกหักผมยินดีซ่อมเปลี่ยนคืนให้หมด ภายใน1เดือนเพราะเนื่องจากว่าหลังจาก1เดือนเราไม่ทราบว่าเด็กจะไปขี่ผาดโผนกันแบบแข่งกันลุยกันแค่ไหนอันนี้เราไม่ทราบ แต่ตัวเฟรมตะเกียบส่วนไหนที่เป็นผลิตจากโรงงานผม ผมรับประกันให้3ปีไม่มีพังครับ
นอกจาก กระแสจักรยานที่มาแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานเสือภูเขาเสือหมอบ หรือว่าจักรยาน fixed gear touring อะไรต่างๆ ก็ตาม ยังมีจักรยานอีกประเภทหนึ่งที่ ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมไทยที่อยู่คู่คนไทยมานานครับ เราคนไทยด้วยกันอยากให้อุดหนุนนะครับ อยากให้ทำ CSR ที่ใช้จักรยานของคนไทย และก็ต้องมีคุณภาพด้วยครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณสมเกียรติมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ